Hello Wednesday <laughs> Hello everyone วันนี้จะมาสอนการ home workout home workout ก็คือการออกกำลังกายฟิตเนสในบ้านนะคะ จริงๆที่นี่ที่เราอยู่ก็มียิมนะคะ มีฟิตเนสอยู่เหมือนกัน แต่ว่าบางทีเราก็ คือเดี๋ยวนี้แม้จะก้าวออกจากห้องก็ขี้เกียจนะคะเพราะฉะนั้นจริงๆแล้วนี่เราห่างการออกกำลังกายนานมาก เราไม่ได้ออกเลยนะ น้ำหนักลงนี้เราดูแลเรื่องอาหารอย่างเดียวนะคะ นี่ก็กินอิ่มได้ครึ่งชั่วโมงยังไม่ย่อยเลยก็ยังตึงๆอยู่นะคะ แต่ก็คือแบบอ่ะก็เลยคิดว่าอ่ะอย่างน้อยวันหนึ่งก็แบบออกกำลังกายนิดนึงเพื่อเป็นการกระชับเขาเรียกว่าอะไร activate metabolism ก็คือแบบกระตุ้นระบบการเผาผลาญนิดนึงนะคะนี่ก็ยังมีเหนียงอยู่บ้างนะยังออกไปไม่หมด <laughs> ก็ค่ะก็เห็นถามกันมานะคะ พี่ๆน้องๆที่รู้จักกันก็แบบถามว่าเอ๊ะ squat ที่ถูกวิธีเขาเรียกว่า squat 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 ไม่ใช่ squash นะ ถ้า squash มันจะเป็นแบบตีคล้ายๆเทนนิสตีแบบตี แต่อันนี้ squat คือการเขาเรียกว่าลุกนั่งย่อนะคะ ถ้านั่งยองๆนั่นแหละ ทีนี้วันนี้ปกติมันไม่ต้องใช้ resistance band แต่ว่าอันนี้เราใช้เพราะว่าเพื่อจะได้เห็นชัดๆเนาะแล้วก็เป็น resistance band ก็คือ เพิ่มความหนืดเพิ่มความหนืดเข้าไปอีกหน่อยนะคะ เนาะจริงๆก็ ยังแน่นอยู่เลยแต่ก็ ไหนๆก็แบบทำดูนะคะ ก็ดูให้เห็นนะ ก็คือเพื่อการจริงๆไฟเป็นคนมีก้นอยู่แล้วนะคะ มีก้นอยู่แล้วใครมีก้นแล้วเนี่ย แค่ทำ squat แค่3เซต3เซต1เซต15 ครั้ง ถ้า3เซตก็ 45 ครั้งถูกไหม45 ครั้งต่อวันหรือ 3 ครั้งต่อสัปดาห์ มันก็คนที่มีก้นอยู่แล้ว มันก็จะกระชับขึ้นมาคือเด้งขึ้นมา มันจะไม่ห้อย แต่คนที่ไม่มีก้นก็คือต้องทำให้หนัก และอาจจะใช้น้ำหนักขึ้นมานะคะ น้ำหนักก็คือจริงๆ มันจะต้องมี kettlebell นะ แต่นี่เราสามารถใช้น้ำแทนได้นะ น้ำลิตรเนี่ยได้นะคะ ก็อ่ะมาลองดูว่าวิธี squat ที่ถูกต้องทำยังไงนะคะ ก็กางขานะคะในระดับที่ระดับหัวไหล่ ถ้าเกิด sumo squat มันต้องกว้างมากขึ้น sumo squat ก็จะเป็นอย่างนี้ จะเป็นอย่างนี้นะคะ sumo squat แต่ถ้า squat ธรรมดาก็แค่ระดับไหล่ แค่ระดับไหล่นะคะอันนี้ก็จะข้างให้เห็นนะ15 ครั้งเป็น1เซตนะคะ15 ครั้ง นับกันนะคะ วิธีที่ถูกต้องต้องเอาก้นไปข้างหลังเยอะๆเข่าต้องไม่เลยปลายเท้าอย่างนี้ ถ้าเลยปลายเท้าอย่างนี้เราจะล้มได้แล้วผิด แล้วมันจะปวดเข่า ถ้าทำผิดจะปวดเข่า ถ้าทำถูกจะไม่ปวดเข่า วิธีที่ถูกก็คือตั้งฉากลงไป คือไม่เกินปลายเท้า แล้วก็ก้นต้องไปข้างหลังเยอะๆนะคะอ่ะ มาค่ะ พร้อม หนึ่งเซตกันนะ <laughs> หนึ่งสองสาม หนึ่ง สอง สามอยากก้นสวยๆเอานั่งไปเยอะๆสี่ ห้า หก เจ็ด 8 9 10 11 12 13 14 15 อันนี้คือ 1 เซตหรือ 1 repetition นะคะ ก็คือ 15 ครั้งเป็น 1 เซต ทำอย่างเงี้ย 3 ครั้ง ต่อวันก็พอแล้วนะ คือ 3 เซตไม่ใช่ 3 ครั้ง นะคะ ก็ถ้า ดูอีกครั้งหนึ่งนะ ให้ครบ 2 นี่เราเอียง 45 องศาเนี่ยเพื่อให้เห็นชัด ถ้าเป็นอย่างนี้อ่ะดูอย่างนี้ก็ได้ว่า เข่าจะเลยปลายเท้าไหมนะถ้าเข่าเลยปลายเท้าเราจะเจ็บเข่า แล้วเป็นการทำที่ผิดวิธีนะคะ ช่วยเรื่องอะไรบ้างช่วย กระตุ้นก้น gluteus muscle เป็นกล้ามเนื้อที่ใหญ่ที่สุดในร่างกายของคนนะคะ ก็จะช่วยกระตุ้นเพิ่ม ระบบการเผาผลาญให้ดีขึ้น แล้วก็ผลพลอยได้ก็คือก้นจะสวยด้วยนะคะ อ่ะ เซตที่2 3 2 1 1 2ใครอยากขยับเป็น sumo squat ก็ได้นะ 3 sumo squat ก็ใหญ่ขึ้น 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นี่นะคะ การทำ home workout ก็ 1 ง่าย 2 ประหยัด 3 ไม่ค่อยกดดันตัวเองเท่าไหร่ ถ้าคนที่แบบ รู้ว่าจะทำแบบไม่อยากมองคนอื่น ไม่อยากวัดกับใคร <laughs> อะไรอย่างนี้นะคะ อันนี้ก็คือ 2 เซต โอเค ทีนี้ เราจะมาเพิ่มน้ำหนัก การเพิ่มน้ำหนักนี้เพื่ออะไร เขาเรียกว่า body weight ใช่ไหมstrength training strength training ก็คือการออกกำลังกายที่เพิ่มความแข็งแกร่งของร่างกาย ไม่ใช่ cardio ถ้า cardio เราจะทำให้เราเหนื่อยยิ่งกว่านี้ อันนี้คือ body weight นะคะ body weight จริงๆไม่ต้องใช้ weight ก็ได้แค่น้ำหนักตัวฉันก็เป็น body weight แล้วค่ะ <laughs> นะ อันนี้น้ำกี่ลิตร6 ลิตรนะ 6 ลิตรอ่ะโอเค เราก็จะ คือจริงๆถืออย่างนี้ก็ได้ หรือจะถืออย่างนี้ก็ได้ แต่ไฟอยากถือแบบนี้มากกว่า หรืออย่างนี้ก็ได้ 1 2 5 3 4อันนี้ได้ bicep tricep 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15นี่ก็คือ1เซตเหมือนกัน ในการที่ได้ตรงนี้นะ bicep tricep ก็คือได้กระชับคำว่ากระชับแปลว่าอะไร มันจะไม่ห้อยมันจะไม่ sagging sagging ก็คือการห้อยมันจะไม่ห้อย แต่กล้ามผู้หญิงไม่ใหญ่หรอกนะนอกจากทำเยอะมากๆแล้วก็กินโปรตีนอาจจะเยอะอันนี้มันไม่ขึ้นหรอกค่ะนะ อ่ะ ทำให้เห็นด้านข้าง อีกเซตนะโอเคเป็นการกระชับ bicep tricep นะ ทำยังไงถึงจะเห็นอย่างนี้หรออ่ะโอเคอย่างนี้ โอเค1 2 5 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอ้ย นี่ค่ะ ก็ได้อีกเซต เหงื่อเริ่มมา <laughs> เหงื่อเริ่มมาโอเคอันนี้คือ7 นาทีแล้วที่เราทำ โอเค หรือจริงๆจะเป็นน้ำขวดก็ได้แต่เรากินน้ำหมดแล้วก็ทำข้าง ข้างละ15 ครั้งเหมือนกัน อันนี้คือเราเรียนมาจาก อาจารย์ที่มาสอนตอนอบรม ระดับสารวัตรนะคะ เขาจบมาจากเมืองนอกเลยเขาบอกว่าการออกกำลังกายไม่ได้อะไรเยอะเลยแค่ทำแค่นี้อย่าบอกว่าไม่มีเวลาแค่ทำ3 เซตจบอย่างละ3เซตจบเนี่ยสมมติยกน้ำหนักก็นับไป15 ครั้ง1เซตละอ่ะ15 ครั้ง2เซต15 ครั้ง2เซต15 ครั้ง3เซต15 ครั้ง3เซตก็3เซตนี่คือจบแล้วเขาบอกว่าการออกกำลังกายไม่จะต้องไปอะไรวุ่นวายนะคะ เขาบอกมาอย่างนั้นเราก็กลับมาทบทวนซึ่งเราห่างจากพวกนี้มานานแล้วแต่ก็คิดว่ากลับมาก็น่าจะพอรื้อฟื้นค่ะ โอเค นี่เราจะทำแบบมี เวท นะคะ เพิ่มเวทเข้าไปหน่อย โอเคเอายังไงดีอย่างนี้นะ1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 เราก็ลงก้นมาเยอะนะเนี่ย 14 15นะคะทำนี้ก็ได้เนี่ย 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15โอ้ นี่นะคะ นี่แหละเขาเรียกว่าฟิตเนส คือการทำ strengthening workout นะคะ home workout. I hope this is useful for you guys to get a little bit idea to practice, to train yourself and get a new you in a new year. Merry Christmas. <laughs> Merry Christmas ค่ะ.